สามสิ่งที่เราไม่ต้องบอกใครโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ สิ่งแรกคือรายได้ ไม่ว่าเราจะมีรายได้มากหรือรายได้น้อย เราไม่จำเป็นต้องบอกใคร ถ้าเราบอกไปว่าเรามีรายได้น้อย เราเองก็จะถูกดูถูกดูแคลน แต่ถ้าเกิดว่าเราเองบอกว่าเรามีรายได้มาก เราก็จะถูก อิจฉาขึ้นมาทันที อันดับสอง เป้าหมาย เราไม่ควรบอกใครทั้งสิ้น เพราะเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เรากำลังพูดด้วย เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรกับเราอยู่ ถ้าเกิดเขาหวังดีกับเรา เขาอาจจะให้กำลังใจกับเรากลับมา แต่ถ้าเกิดเขาหวังไม่ดีกับเรา เขาจะพูดบั่นทอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราเองเนี่ยหมดกำลังใจและอาจจะล้มเลิกเป้าหมายเลยก็ได้ สาม ชีวิตคู่ของคุณ ไม่ว่าคุณมีความสัมพันธ์กับชีวิตคู่ของคุณอย่างไร ไม่ว่าหวาน โศก เศร้า ขืน ขมขื่นอย่างไร ไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครเขาฟัง เพราะว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ และมันเป็นเรื่องภายในของคุณ ความในอย่าเอาออก ความนอกอย่าเอาเข้า เท่านี้แหละครับ คุณก็จะมีความสุขได้ คุณอย่าประจานตัวเองออกสื่อโซเชียลโดยเจตนาเลย แล้วคุณเองจะหาความสุขไม่ได้เลยในชีวิต นี่แหละครับ สามสิ่งที่ควรเก็บเอาไว้กับตัวเองให้มากที่สุด จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ